นี่ โอ้ย ลุยเลยเด้อพี่น้องเด้อ ลวกจิ้ม ลวกจิ้ม นี่ครับ โอ้ สิฮ้อนอยู่เด้อ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง โอ้ ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆ คนนะครับ พ้อกับผม อิแอบแซบนะครับ มากับบรรยากาศข้างหลังเป็นเถียงนาน้อยคือเก่าพี่น้อง อยู่สวน อยู่ท่งอยู่ท่าคือเก่าครับ มาอย่างที่บอกนะครับ มาปรับปรุงสถานที่บ่แล้วจักเทื่อ มาอยู่ฮ้อนๆ จังซี่นะครับ เอาของแซ่บมาจัดฝากพี่น้องอีกคือเก่าครับ นี่พี่น้อง นี่ ลวกจิ้ม ลวกจิ้มพี่น้อง นี่ครับ ลวกจิ้ม ปลาช่อน ปลาค่อบ้านเฮาพี่น้อง ปลาค่อนา ปลาช่อนนา นี่ครับ มา มา เดือดแล้วนี่พี่น้อง โอ้ มา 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 โอ้ เบิ่งน้ำจิ้มพี่น้อง เบิ่งน้ำจิ้ม เบิ่งน้ำจิ้ม ข้นๆ เลยครับ โอ้ พี่น้อง เป็นน้ำมะขามเปียกนะครับ แจ่วน้ำมะขามเปียก มาลุยเลยดีกว่าพี่น้องมา ครับ แต่ก่อนที่แซ่บกะขออนุญาตพี่น้องแก้คาวหน่อยนะครับ <laughs> ลวกจิ้มนี่คันได้แก้คาวนี่คือสิหวานเลยล่ะ กะบ่ได้สนับสนุนให้แก้คาวตามเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่มอรรถรสในการกินพี่น้อง แล้วกะเปิดต่อมรับรสครับ ขออนุญาตนะครับ มาพี่น้อง นี่ โอ้ย ลุยเลยเด้อพี่น้องเด้อ ลวกจิ้ม ลวกจิ้ม นี่ครับ โอ้ สิฮ้อนอยู่เด้อ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง โอ้ ซดน้ำก่อนพี่น้อง อ๋อ มันลวกปากเลย นี่เขาตำแบบนี้นะพี่น้อง นี่ครับ ใส่ผักลงไปนำเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ ได้บรรยากาศอีหลีพี่น้อง นี่ครับ สุมฟืนไปเลย เอาลงไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ที่เด็ดยังบ่หมดส่ำนี้เด้อพี่น้อง มา ตากล้องมา นี่ที่เด็ดพี่น้อง ก็ว่าคันกินปลาค่อบ่ได้กินไส้นี่บ่แซ่บ นี่ครับ ที่ถามว่าดีมันขมบ่ นี่ครับ ดีปลาช่อน ดีปลาค่อนะครับ นี่ไส้พุงมัน เอาลง แต่ว่าต้องเอาลงให้มันสุกจักหน่อยนะครับ ไส้เนี่ย นะครับผม นี่ก็เป็นเนื้อตรงพุงมันก็มี เดี๋ยวเฉือนเอาลงไปนำพี่น้อง <laughs> นี่ครับ โอ้ ฮ้อนๆ เลย <laughs> เนาะ เอาน้ำมาซดนำ โอ้ ได้บรรยากาศ ได้อรรถรส ได้ความฮ้อนพร้อมพี่น้อง นี่ เอาอันนี้ก่อน โอ้ย พี่น้อง ไม่ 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 <laughs> โอ้ ลมเปลี่ยนทิศพี่น้อง ตอนแรกลมพัดไปทางพุ้น โอ้ นี่ละ มันยังจัง ได้บรรยากาศอีหลีพี่น้อง พุงก็ใส่พุงเนี่ยอย่าเพิ่งเอาขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มีบางส่วนที่เอาลงไปแล้วมันได้ที่แล้วพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งน้ำจิ้มเบิ่งพี่น้อง โอ้ มาพี่น้องเบิ่งน้ำจิ้มก่อนนี่ น้ำแจ่วบักขามเปียกพี่น้อง เอาแบบสดเอาให้พี่น้องเบิ่งนำ นี่ครับ สดเอานำเด้อ ลืมซะแล้วเนี่ย ลมมาแล้วพี่น้อง ลืมถ้วย แบบนี้ก็แซ่บคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ วางข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะ เข้ากับน้ำจิ้มฮะ เนื้อมันแน่นอีหลีพี่น้อง เอา อ่ะ กล้องไว้เบิ่งเนี่ย นี่พี่น้อง ฮ้อนๆ เด้ ตักน้ำมาซดนะพี่น้อง โอ้ เมนูแนะนำเลยเด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อนจริงพี่น้อง บ่ต้องใส่สแตนด์อินเลย โอ้ย โอ้ย เป็นเมนูที่ได้อรรถรสแฮงพี่น้อง ทีเด็ดพี่น้อง ทีเด็ด นี่ครับ นี่ พี่น้องเบิ่งเขียวๆ นะครับ นั่นแหละคือดีมัน มีพี่น้องถามว่ามันขมบ่ มันขมบ่ ขมครับ ดีงัวกะขม ดีปลากะขม แต่คนชอบขมมันสิแซ่บเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมเอาชำไปจั่งซี้ก่อน นี่ครับ ดีงัวดีปลามันสิขมอยู่แล้วพี่น้อง นี่คือพุงคือไส้ของปลาช่อนปลาค่อบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ เอามาลวกจิ้ม โอ้ <laughs> หยอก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  เนี่ย เบิ่งเขียวๆ พี่น้อง <laughs> หยอกหยอกหยอก อ่ะ แม่นดอกฮ้อน <laughs> เอาพี่น้อง โอ้โห อื้อหือ ขม ขมอำลำเลยพี่น้อง ตัวแซ่บแซ่บ เอา ผักล้างปากเนี่ย ผักสด โอ้ย โอ้ คักคัก โอ้ บักม่วงกะล่อนสุกพี่น้อง นั่งใต้ต้นบักม่วงกะล่อนพี่น้อง โอ้ บ่ตกใจแฮงดอก เป็นคนใจแข็ง <laughs> <laughs> เอาพี่น้อง เว้านัวหัวม่วนครับ มื้อนี้ก็มาอยู่ท่งอยู่ท่าอยู่ไฮ่อยู่สวนคือเก่าพี่น้อง มาปรับปรุงบ่แล้วจักเทื่อเป็นเดือน 2 เดือนล่ะ ก็เลยหากับข้าวมากิน มาสู่พี่น้องนะครับ แซ่บๆ มื้อนี้ก็จัดเป็นปลาค่อนาหรือปลาช่อนนานะครับ ลวกจิ้ม เทิงลวก เทิงจิ้ม เทิงต้ม เอาไปแช่ เอาไป โอ้ แซ่บพี่น้อง เนื้อนุ่มๆ เพราะว่าเนื้อปลาช่อนนี่เป็นปลานักล่า เนื้อมันสิแข็งๆ แน่นๆ แซ่บพี่น้อง แฮงได้แจ่วที่แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดเป็นแจ่วบักขามเปียก โอ้ย เข้ากันเลยครับ ครับ เอา ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ และก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ที่มอบให้กับอิแอบแซบเสมอมานะครับ ครับ คลิปนี้ก็ถ้าพี่น้องชอบนะครับ ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ หรือว่าพี่น้องที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ บ่ทันได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลาย เอาไว้คลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ